สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อ สบายดียามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย มดอันนี้มันมาเฮ็ด พบพ้อกับช่องยูทูบบ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้ก็เป็นเช้าของวันศุกร์เนาะ <coughs> วันศุกร์ ต้นหมากสีดาเฮาพี่น้องเอ้ย หึ ยังมากัดอีกอันนี้ แบ้นะบ่ อะไรคือหมากสีดาฝรั่งพี่น้องเอ้ย ฝรั่งเนาะ พามาเบิ่งหมากฝรั่งยามเช้าๆ กำลังเป็นหมาก <coughs> ฝรั่งตอนเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นพันธุ์พิสัง สิเป็นพันธุ์กินจุบ่หรือพันธุ์กิมจุ กินจุหรือกินบ่จุก็บ่ฮู้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ เพราะว่าซื้อมาจักเบี้ยเท่าใดล่ะ เบี้ย 15,000 เฮาซื้อมา แต่ว่าต้นนี้นะเป็นของลูกสาวปลูก น้องลัดดาวันปลูก ไปเบิ่งต้นพ่อปลูกเด้อพี่น้องเด้อ สภาพมันสิเป็นจั่งใด ซื้อมานะต้นงามส่ำกันเลยเนาะ ต้นงามส่ำกันซื้อมานะ อันนั้นต้นของลูกสาวเด้ มาเบิ่งต้นของพ่อปลูกเด้อบาดนี้เด้อ <coughs> มันเลยแตกต่างกันขนาดเลยพี่น้อง เบิ่งเอาต้นของพ่อปลูก แต่ว่าได้กินหมากหนึ่งแล้วอันนี้นั่น ต้นของพ่อปลูก <laughs> เอ้ย แต่ว่าแบ้มากินมันแล้วมันเลยเหี่ยนลงไปอีก อันนั้นของลูกสาวปลูกนะกำลังเป็น บ่ทันได้กินจักหมากดอก หากะเป็น หากะใหญ่ <coughs> บักหมอก โดนล่ามโซ่ มึงชอบไปนัก ไก่นี่ก็ไข่ไปทั่วทีปทั่วแดนเลยพี่น้องเอ้ย ไข่ยายไปอยู่นำเฮือน นำเดิ่นเฮือน นี่ก็มาเฮ็ดฮังให้อีกแน่นี่ ต้นมะม่วงอันแอปเปิ้ล นี่เด้ฮังเพิ่น มาเฮ็ดฮังให้สี่หน่วยอยู่นี่ เพราะว่ามันมาไข่ถิ่มไว้ในนี่เลย ก็เลยมาเฮ็ดฮังให้มันอยู่นี่ซะ บริเวณบ้านรอบๆ พี่น้องเอ้ย เป็นหยังวะคือตกอันนี้ ดูหมากบักใหญ่หนึ่งยังหล่นถิ่มเสยหมากม่วง แต่เสียดาย หมากบักใหญ่ยังหลุด ยังหล่น เฮาว่ามันมีแนวกัดมันเลยพี่น้องเอ้ย ดู มีแนวกัดมันเหรอวะ หมากม่วงก็เลยเขียวเสวยอันนี้นะ หน่วยบักใหญ่ยังหล่นอยู่ ดูนับไว้อันตอนน่ะ 17 18 หน่วย พอตอนนี้เหลือจักหน่วยนี่ สอง สี่ หก เหลือหกหน่วย เจ็ดหน่วยเท่านั้น จักสิได้กินสุกหรือบ่เลย สิถ้ากินสุกมันว่าสิเป็นจั่งใดนี่ หมากนี่ มันสิน้อยสิใหญ่เท่าใด สิสวยเข้าก่อนพี่น้องเอ้ย สุก
พดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่เครื่องไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ต้มไก่ คิดอยาก ท้องเสียเลย เวลาเช้าแล้วมันอยากหั้นอยากนี่แล้วมันหิวข้าว เพราะว่าบ่ได้กินข้าว กินข้าวบ่แซ่บ ได้กินสดยังฮ้อนๆ เฮาต้มใส่อันนั้นได้พี่น้องเอ้ย ใส่อีหยังก็ ยอดเขียบ ยอดมะเขียบเนาะ มันนัว มันนัว มันแซ่บ คือโออิชิโลด ใส่หน่อยหนึ่งก็นัว บ่ต้องใส่แป้งนัวหลาย แซ่บ มีเอฟซีดอกบอกมา เฮาเฮ็ดตาม เออ แซ่บอีหลี กินแล้วติดใจ ก็เลยใส่ตลอด ถ้ามันมีเด้ ช่วงมันบ่มีเฮาก็บ่ได้ใส่ นี่ช่วงใบไม้หล่น มันหล่นเบิด มันหากระโปงของเฮา
พี่น้อง เบิ่งลูกชายนอนกินนม บ่ได้จับให้อีก หากะตื่น <laughs> เออ อ่ะ ตัดไปทางหน้าภาพกับข้าวมาฮอดแล้ว
เนาะเว้ย ตบมือไปชูหยังก็พี่โผ อุ้ย
ต้มไก่แจ่วพริกดิบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
แซ่บ ฝีมือเจ้าของ
เอาสิอุ้มมาลูก
บ่ได้ มันให้อุ้ม มันบ่ให้อุ้มได้ กินข้าวอิ่มแล้วนอนถ่าแม่เด้อลูกเด้อ นอนถ่าแม่เด้อ
ให้บ่วะ เสื้อยังมีให้บ่เดี๋ยวนี้
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
สบายดีพี่น้อง มา มา กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ต้มไก่ ไก่เหลือตัวเดียวก็ต้มมันซะ ตัวใหญ่น่ะมีตัวเดียว
เอาเลยเลยบอกว่า
จับจับ
ไก่คือฮ้องสนั่นอยู่เนาะบัด
ปวดหัว มีอาหารกินกันเหรอ
โพดลายไก่ มาบักเถิกต้มไก่นะพ่อ ลูกชาย <laughs> สบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง ข้าวเช้านำกันเนาะ
นอนอยู่
กินข้าวเช้านำกันเด้อ ต้มไก่ได้เดี๋ยวนี้มีไก่น้อยอีกสองโตก็ต้มกินซะ เหลือตัวหนึ่ง ไก่ซำกานี่แหละ คิดอยากมันบ่มีแนวกินเนาะ นัวว่ะ น้ำต้ม
ใส่ใบมะเขียบไปหนึ่ง ใส่ยอดมะเขียบ มันสินัวก็เลยใส่แป้งนัวหลายเด้อ บ่เปลืองแป้งนัวอีก ใส่สองหยดหน่อย
น้ำบ่หวานอะไร มาแกะ
น้ำหวานไวแท้ๆ เฮ้ย เสือเลยแหละ ฮะ จะหึงก็เสือนะ เอาลง เอาลง เด้อ เสือเด้อ นอนถ่าแม่เด้อ เออ นอนถ่าแม่กินข้าวแป๊บหนึ่งเด้อ กินข้าวแป๊บหนึ่งเด้อ เจ้ากินอิ่มแล้วก็นอนถ่า เฮ้ย นอนถ่าแม่เด้อ เด้อ
โดย อันนี้
นี่ตะหมาดทุกบาท ตายอยู่ไข่ไว้เศร้าไว้
แต่มันมีดราม่าและสาวไร่นั่งกินข้าวไม่เรียบร้อยเลย
ดราม่าค่ะดราม่าเอาที่สบายใจนั่งกิน <laughs> เวลาลูกอันนั้นสิได้อุ้มปับขึ้นมาใส่ลูก เอาเถอะ มันละมาอาจจะข่อยนะคนอื่นเขาหนังมัน
เหมือนแบบ ไอ้ช่องยูทูบแรกๆใหม่ๆดราม่าที่ยัง นั่งกินข้าวเรียบร้อย เป็นผู้หญิงต้องนั่งพับเพียบ
อยู่เมืองไทยยังหายากเลย
แต่ช่วงนั้น <coughs> บ่าวฟังเล่าใหม่ๆพี่น้อง เนาะ เอาวันเนี่ยเกิด
เดือนจะมันจะหนังอันนั้นเบิด มันที่จะมาอัดเบิด พระเจ้าเกิดในไหนจังว่าไปว่า
ถ้าบอกว่าความเก่ามันก็สิลืม บอกว่าจะดีกว่าเนาะ ปล่อยมัน
เนาะ
ปล่อยให้มันลบมันเลื่อนไปตามเวลาเนาะจบเนาะ
หัวขวดมันจะ ไม่เรียกเนาะ หนังแล้วเจ็บอันนี้ที่จะมาเจ็บอันนี้เด้อเจ็บมันก็ จุ่มคอ
ก็เป็นน้ำหนักตะหมาดสตุ้มข้องก็ได้หมดเลย
เออ นี่เด้นี่กำลังนี่เห็นบอกด่านขาเดียวนี่
ต้องนั่งกินในโต๊ะเนาะ คือผู้ดี <laughs> คือผู้ดีนะ
นั่งที่ตะหมาดมันเน็กมันเน็กของแห้ง อากาศมันนี่มันฝนสิตกเลยพี่น้องเอ้ยพายุเข้าบ่เนาะ ถ่ายบ่อยู่ หนัง
ไม่ได้ตกอะ
เอาถ่าย
แดดแจ้เลย
เอาถ่ายมันบ่ได้ถ่ายมันตกนะ เดี๋ยวแจ้มันคือนี่แหละมันหมอกทุกคนหมอกคนละนะ
อันนะ หมอกพีเอ็มมาจาก
ว่าที่มันต้มไก่โลด
มลพิษมาจาก
ไก่แถวๆนี้
อ้าว มาเนี่ยหมากดึงเสือก
ลงลง
มันห่อน
ลง เอาลง ก็ให้เอามือกันดึงออก กินยานำข่อยลายไปจ้ะกินนมข่อยข่อยกินยา รับตุย โอ้ยนอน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 ก่อนเลย
ได้
เมื่อยอยากนอน นะ คนบ่ได้นอนเพลีย มันเสียพลังงานหลายไปอีก เขาก็บ่ลืมเนี่ย เนาะ
เบิดละผัก
เห็นแล้ว เห็นได้
ใหญ่
ได้ครับ เอาหอมบอกมันกิน
บ่มากิน
ก็ลืมมาใส่แจ่ว
มาเลย
เราเหมือนเนี่ยกินกับผัก บ่ได้กินหวานก็
เอาดอกมาเก่ามันน่ะติ ไม่เก่ามันน่ะไปว่า
นี่ใช่
มันกำลังแก่
กำลังสิเกิด
ไก่บ่มัน
เบิดยามมันบ่ เบิดยามมัน
มันน้อยบ่
เบิดยามมัน ไก่มัน สิเข้าสู่ฤดูไก่ตายผาก จนตายเนาะ ว่า
ลงน้ำ
ดึงลง ดึงลง เสือตัวนั้น เสือตัวนั้นลงลง ดึงไปยังอ่ะ
อำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องบ่าวลาวพาเพลินครับ อย่าลืมกดหมากกระดิ่งพี่น้องเอ้ย เปิดการแจ้งเตือนไว้หน่อยเนาะ มันสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบอกขอบใจทุกๆกำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อเนาะ ทั้ง FC ผู้เก่าผู้ใหม่พี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ร่ำรวยร่ำรวย โชคดีตลอดปีตลอดไป สำบายดี สำบายดี